จี เอ็ม ที่น้องมองอ่ะคือน้องอยากทำงานในจุดๆไหน น้องอยากเป็นคนทำเซลล์หรือเปล่า น้องอยากเป็นคนทำ marketing หรือว่าน้องมาสายที่แบบเป็น graphic designer น้องมาสาย production ไหม ซึ่งพวกนี้พอเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรอ่ะเราต้องไปเรียนทางสายนั้น สวัสดีครับ ชื่อวิศรุตปองธนาพิสิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานเป็น Game Master หรือว่า จี เอ็ม น้องๆหลายคนอาจจะเรียกว่า จี เอ็ม อาโตะนะครับ อยู่ที่ Game Operation บริษัท Garena Online ประเทศไทยจำกัด ก็ถ้าให้พูดถึง Game Master เนี่ย ความจริงคือเป็นคนที่ทำงานในทีมเกม เพื่อที่จะส่งมอบความสุขให้กับผู้เล่น ความสนุกให้กับผู้เล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดให้ตามความเข้าใจของทุกๆคนเนี่ยปกติเด็กๆหรือว่าน้องๆเนี่ยจะเรียกคนที่ทำงานในสายเกมรวมๆเลยว่า จี เอ็ม นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะมองอย่างนั้นเนี่ย จี เอ็ม จะแบ่งออกมาเป็นหลายสายมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น graphic designer video editor นะครับ มีทีมเซลล์ทีม marketing มีทีม e-sport หรือว่าแม้แต่หัวหน้าทีมก็ตาม โดยส่วนตัวแล้วถ้าเกิดถามว่าทำงานอะไรใน จี เอ็ม มาบ้างเนี่ยต้องบอกว่าทำมาทุกส่วนแล้ว ยกเว้นตัวที่เป็น graphic designer ความสนุกของการทำงานในสายนี้ก็คือ เรามีความรู้สึกว่าเราได้ทำงานในสิ่งที่เราชอบ เรามานั่งอยู่กับเกมนะครับ เราได้ส่งมอบความสุข เราได้ทำงานแบบพัฒนาวงการเกมให้มันดีขึ้น แล้วก็งานที่ทำเนี่ยมันจะเป็นงานที่มีความสดใหม่ตลอดเวลา เนื่องจากว่าธุรกิจเกมเนี่ยมันจะแบบมาไวไปไวอะไรพวกนี้พวกเทรนด์ต่างๆนะครับ ถ้าเลเวลเต็ม เก้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้ขออยู่สัก แปดสิบ ละกันนะครับ เนื่องจากว่า แปดสิบ เนี้ยถ้าเกิดเรามองเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี มันจะเป็นจุดที่เราผ่านคลาสสองมาแล้ว แล้วก็ผ่านคอนเทนต์หลักๆในเกมมาแล้ว แต่ว่าจาก แปดสิบ ไป เก้าสิบเก้า เนี่ยมันจะค่อนข้างยากมาก มันต้องใช้ทั้งความทุ่มเท ใช้ทั้งความรู้ความสามารถนะ คู่แข่งของเราก็จะเก่งขึ้น monster ก็จะเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็บางครั้งอาจต้องใช้โชคเล็กๆเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือเราต้องมี skill ที่เหมาะกับสายงานของเรา อย่างที่บอกว่า จี เอ็ม เนี่ยแบ่งเป็นหลายสายมาก ก็ต้องมาดูก่อนว่าโอเคเราทำงานในสายไหน skill หลักๆของสายนั้นต้องมีอยู่แล้ว แต่ว่าอย่างอื่นที่อยากให้มีเลยก็คือการขยันหาความรู้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าธุรกิจเกมเนี่ยมันมาไวไปไวมาก เราต้องมี เหมือนกับคอยศึกษาอะไรใหม่ๆตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เป็นเกมใหม่ๆ หรือว่าการทำ marketing ใหม่ๆก็ตาม ถ้าเกิดเราหยุดอยู่นิ่งเนี่ยทุกคนจะแซงเราไป นอกจากนี้ตัว soft skill ที่ต้องมีนะครับ อย่างแรกก็คือการสื่อสาร เนื่องจากว่าเราทำงานกันเป็นทีม เราอยู่กันเป็นทีมอยู่แล้ว แล้วเราไม่ใช่สื่อสารกันแค่ในทีม คือเรามีทีมเกมเนี่ยเราต้องไปสื่อสารกับคนนอกทีม เช่นทีม ไอ ที ทีม พี อาร์ ทีมอะไรก็ตามเยอะแยะมากมาย และยังมีต้องไปสื่อสารกับทีมฝั่ง regional ด้วย หรือว่าทีมต่างประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นทักษะตัวนี้ควรจะมี และถ้าจะให้ดีก็คืออย่างน้อยต้องได้สองภาษาคือไทยและอังกฤษ ทักษะที่สองที่ต้องมีก็คือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ เนื่องจากว่าเกมเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเป็นอะไรที่มันสามารถเกิดปัญหาได้ตลอดเวลา ต่อให้เรา test ดีขนาดไหนก็ตามบางทีแบบสมมติว่ามี bug เกิดในเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย เราก็ต้องตื่นขึ้นมาแล้วต้องแก้ปัญหาว่าถ้า bug มันเกิดแบบนี้เราต้องทำไง ต้องปิดเซิร์ฟไหมต้องชดเชยผู้เล่นหรือเปล่า หรือว่ามันมี bug ที่แบบผู้เล่นสามารถปั๊มเงินได้ หรือว่ามีอะไรก็ตามที่มันรุนแรงเนี่ยต้องต้องพยายามวิเคราะห์และแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ดี ปกติเวลาฟาร์มเนี่ยเราจะฟาร์มจากโลกออนไลน์ เพราะว่าต้องบอกว่าตอนนี้ทุกๆข้อมูลเนี่ยมันสามารถเข้าถึงได้ง่ายมากผ่านโลกออนไลน์ เวลาที่มีเทรนด์อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยครับคือเราสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ผ่านโลกออนไลน์ แล้วก็อีกอย่างก็คือจากเพื่อนหรือว่าคนรู้จัก แต่ละคนเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าความสนใจที่ต่างกันนะเราสนใจเรื่องนี้อยู่เพื่อนสนใจอีกเรื่องนึงบางทีมันมีคำศัพท์แปลกๆเข้ามาในโซเชียลเราแบบไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ว่าเราไปถามเพื่อนเพื่อนอาจจะรู้ เหมือนกับว่าเวลาที่เราไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี ในเกมเก็บเลเวลเนี่ยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่ต่างกัน healer ก็คือทำหน้าที่รักษา คนที่เป็น tanker ก็คือดูดมอน คนที่เป็น ดี พี เอส ก็ทำหน้าที่ทำ damage แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยทุกคนทำหน้าที่ต่างกัน แต่ว่า อี เอ็กซ์ พี โดยรวมเนี่ยมันจะทำให้ให้ได้มากกว่าการไปเก็บเลเวลคนเดียว ก็เหมือนกับว่าการที่เราหาข้อมูลเนี่ยการหาความรู้เข้าใส่ตัว เราไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว เราทำกับเพื่อนๆเราแล้วมาแชร์กัน เราก็จะได้ความรู้ที่มากขึ้น หลังจากที่เราเก็บ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยปกติพี่จะมี สี่ ส่วนด้วยกัน ก็คือการศึกษานะครับ การทดลอง การวิเคราะห์ และการปรับใช้ การศึกษาก็คือเวลาที่เรามีเห็นเทรนด์อะไรใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเราต้องเข้าไปเข้าไปดูก่อนว่าไม่ว่าจะเป็น marketing message หรือว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรเกมใหม่ๆก็ตามเนี่ยมันดูมี potential ที่เราจะเข้าไปเข้าไปทดลองไหม ถ้าเกิดเราเข้าไปศึกษาแล้วเห็นว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นคู่แข่งเราได้ หรือว่ามันมีระบบอะไรที่น่าสนใจเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ขั้นที่สองคือการเข้าไปลองนะเข้าไปลองดูว่าเกมของเขามันดียังไง หรือว่ามันไม่ดียังไง มีอะไรที่มันมันแบบเอามาใช้ได้หรือเปล่า หลังจากนั้นเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันดีตรงไหน มันไม่ดีตรงไหน จุดเด่นจุดด้อยของเขาตรงไหน ไม่ว่าจะเป็นเกมคู่แข่งก็ตาม เกมที่เราสนใจก็ตามนะครับ เพื่อที่เราจะเอามาปรับใช้กับตัวเรา แล้วก็อันที่สี่คือการปรับใช้นะครับ ก็เอาข้อมูลที่เราวิเคราะห์ทั้งหมดมาเนี่ยมาปรับใช้กับ product ของเราเอง สำหรับบอสตัวแรกนะครับสำหรับพี่คือความไม่รู้ เพราะว่าอย่างพี่เนี่ยทำงานในวงการเกมมาประมาณ หก ปีกว่าๆแล้วนะสมัยก่อนเนี่ยเกมมันไม่โตขนาดนี้ การที่เราทำอะไรออกไปเนี่ยมันยากมากๆเลยว่าเอ้ยมันจะสำเร็จหรือเปล่า มันจะ fail ไหมเพราะมันไม่มีตัวอย่างให้ดูนะการที่เราทำออกไปเนี่ยเราต้องต้องมีความกล้าในการทำถ้าเกิดทำสำเร็จเราต้องรู้ว่าเอ้ยมันสำเร็จเพราะอะไร ถ้ามันพลาดเราต้องกล้ารับผิดในความพลาดแล้วก็เอามาปรับใช้ในในแคมเปญในอนาคต อย่างแรกเลยที่บอกไปก็คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากทำสายไหน เพราะว่าถ้าเกิดเราเรียก Game Master รวมๆเนี่ยมันจะมีหลายสายมากบางทีน้องเข้ามาถามใน live stream พี่เหมือนกันว่าเอ้ยพี่อัพหนูอยากเป็น จี เอ็ม ผมอยากเป็น จี เอ็ม ครับต้องทำไง แต่น้องต้องไปดูก่อนว่า จี เอ็ม ที่น้องมองอ่ะคือน้องอยากทำงานในจุดๆไหน น้องอยากเป็นคนทำเซลล์หรือเปล่า น้องอยากเป็นคนทำ marketing หรือว่าน้องมาสายที่แบบเป็น graphic designer น้องมาสาย production ไหม ซึ่งพวกนี้พอเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรอ่ะเราต้องไปเรียนทางสายนั้น เราก็จะมี skill ติดตัวมาที่เป็น skill ที่จำเป็นนะครับ หลังจากนั้นก็คือเป็นการหาความรู้เพิ่มเติม หรือว่าเป็นการทำงานทดลองงานพาร์ทไทม์อะไรก็ได้แล้วแต่เรา พวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าที่ Garena เราก็เล็งเห็นความสำคัญของคนที่อาจจะไม่ต้องเรียนมาจบตรงสายก็ได้ แต่ว่าอย่างพี่เนี่ยจบ stat จบโปรแกรมเมอร์มา แต่ว่าพี่จับงานมาทุกส่วนของของ จี เอ็ม แล้วนะครับ หรือว่าของ Garena เองเนี่ยเราก็มีการพัฒนาคนแล้วก็เรียกได้ว่าถ้าถ้าพนักงานเรามีความรู้ความสามารถแล้วอยากทำงานตรงจุดจุดไหนเราพยายามจะดันเขาไปจุดจุดนั้น ซึ่งก็มีหลายคนที่ทำงานทางฝั่ง graphic designer หรือว่า video editor มา แต่ว่า เขาอยากทำงาน marketing เราก็มีงาน marketing ให้เขาทำเหมือนกัน